อย่าลืมนะครับ ฝากกรุณานะครับ ช่วยแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับนะพวกนี้มันจะอยู่ไม่ได้ครับตราบใดที่แดงสามวามันอยู่ครับ <laughs> คนพวกนี้นะครับ มึงรู้ตัวหรือยังว่าพวกมึงน่ะนะครับ เป็นหมารับใช้พวกเผด็จการมึงรู้ไหม เพราะว่าเผด็จการมันหลอนไงครับ <laughs> ไฟลามไหม้บ้านครับ บ้านป่าลาบไปหมดครับ หลอนนี่ครับ ถ้าอุ๊งอิ๊งยังอยู่ตายหมดพวกนี้ตายยกเข่ง ล้มล้างการปกครองอย่างนี้ครับ โอ้โหครับ ดูสิยื่นคำร้องมานะก่อกูดอย่างนี้ครับ นะขัดพระราชโองการอย่างนี้ครับ <laughs> พวกควายทั้งนั้นแหละครับ ที่มันคิดได้ว่าขัดพระราชโองการ มันขัดได้ยังไงครับ นะมันไม่ใช่แผนที่ นะมันไม่ใช่แผนที่นะไอ้ว่าปานเทพมึงอย่าโชว์โง่นะตัวนั้นคือแผนผังที่เขาขีดต่างคนต่างขีด กัมพูชาก็หึ่มเหมือนกันครับเกาะกงเป็นของเขาเกาะกงเป็นเขาเหมือนกัน นะแล้วทางเราก็เกาะกูดเป็นของเราเกาะกูดมันก็เป็นอ้างกันอยู่อย่างนี้จะให้ทำยังไงล่ะครับ นะมึงไปเชื่อคำขีดเนี่ยนะครับที่เขาขีดเส้นน่ะ นะก็แสดงว่าพวกมึงยอมรับไปโดยปริยายครับรับซะเองครับ นะแต่รัฐบาลนี่เขาไม่ยอมรับไง นะเขาถึงตั้งคณะกรรมการไปเจรจาไงเขาไม่ยอมแต่พวกมึงยอมแล้วเสียแล้ว นะครับเป็นไงนะครับ <laughs> ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเป็นครับมึงหนีได้มึงอย่างพ่อบิดามึงเนี่ยไอ้ลิ้มเนี่ยขัง กรมธนาคารกรุงไทยน่ะ1,087 ล้านน่ะนั่นคือขังแล้วคนชั่ว ทักษิณผิดอะไรควาย <laughs> พวกมึงนี่ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องครับ ซื้อที่ดินรัชดาอย่างนี้ผิดได้ยังไงเอากูถามหน่อย นะ ซื้อในราคาประมูลครับ720 ล้าน นะครับ ผิดได้ยังไงซื้อที่ดินรัชดา ถามมึงหน่อยไอ้เจิมศักดิ์ไอ้เจต นะมันผิดได้ยังไงกูถามหน่อย มึงไม่อายชาวโลกเขาเหรอ นะครับ คุณหญิงพจมานเนี่ยเอาเงินส่วนตัวไม่ได้เอาเงินหลวง รู้ไหม <laughs> มันผิดได้ยังไงครับผมถามหน่อยนะ คนกินข้าวนะผิดได้ยังไง แค่พันตำรวจโทดรทักษิณเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปทำนิติกรรมการซื้อขายมันสมบูรณ์แค่นั้น มันผิดได้ยังไงกูถามหน่อย นะซื้อได้นะครับประมูลนะครับ ประมูลชนะ นะ แล้วมันผิด ก็มึงยัดคดีไงพวกมึงยัดคดี ไม่ยัดได้ยังไงล่ะครับ รัฐประหารทุกครั้งมันก็ยัดยิ่งลักษณ์ก็ยัด บุญทรงก็ยัด วัฒนาเมืองสูงก็ยัด ทำไมล่ะครับ มึงไปวนอยู่ชั้น14จตุพรเหมือนกัน มึงมาฟังนี่มึงจะได้นะครับมึงจะได้ฉลาด นะ ซื้อด้วยเงินของคุณหญิงครับไม่ได้เอาเงินหลวงไปซื้อนะ เพียงแต่ว่าทำนิติกรรมครับ นะให้มันสมบูรณ์นะครับผัวซื้อเมียนะครับ นะไปเซ็นครับ เมียซื้อผัวเซ็นมันก็เป็นถ้าผิดนะครับกูถามมึงหน่อยคนทั้งประเทศผิดหมดเลยครับเมียกูซื้อที่ดินอย่างนี้ กูไปเซ็นนะครับ นะใช้บัตรประชาชนไปเซ็นเพื่อให้นิติกรรมมันสมบูรณ์ นะครับทำไมต้องสองมาตรฐานล่ะกฎหมายกูถามหน่อย <laughs> ควายพวกมึงเนี่ยนะ ไปยอมรับนะครับองค์กรเถื่อนศาลเตี้ยนี้ควายทั้งนั้นแหละครับไม่ใช่คน คนกินข้าวก็ไม่ยอมรับหรอก นะ มันไปอ้างครับท่านผู้ชมไปอ้างกฎหมายปปชมาตรา100ครับ นะ นักการเมืองจะเป็นคู่สัญญากับรัฐไม่ได้ครับ <laughs> ดูสิครับ จะสัมปทานกับรัฐไม่ได้มันสัมปทานเหรอครับซื้อที่ดินพวกควาย ซื้อที่ดินมันสัมปทานเหรอ กฎหมายปปชมาตรา100ครับไปดูครับ <laughs> พวกโง่ ผมกล้าเรียกว่าควายครับคนพวกนี้มันโง่ไงมันหน้าด้านไง สีข้างเข้าถูอย่างเดียวครับไม่ได้ยกอะไรมาเป็นที่ตั้งนะครับผมยังยกกฎหมายมาครับ นะครับผมยังเอากฎหมายนะครับ มาอ้างอิงครับ นะควายเจิมศักดิ์เป็นไง <laughs> ระบอบทักษิณระบอบทักษิณนะครับเป็นไงระบอบทักษิณเป็นอะไรเหรอ นะครับ นะ ถ้าเขาผูกขาดประเทศ นะครับประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย มึงจะตายเหรอ <laughs> ประชาชนส่วนใหญ่เขาเลือกเขาเนี่ย เลือกอุ๊งอิ๊งมาเนี่ยพวกมึงจะตายเหรอ กูถามหน่อย ผูกขาดกินรวบประเทศโดยประชาชนอยู่ดีกินดีเนี่ย นะครับ โดยประชาชน71ล้านเสียงเนี่ย สนับสนุน พูดง่ายก็คือประชาชนอยู่ล้านเสียงครับดูแลประเทศอยู่ตอนนี้ครับ นะ มึงไม่ยอมรับมึงไม่เชื่อคนอยู่ล้านเสียงเหรอ แล้วมึงเอาหลักประชาธิปไตยประเทศไหนมาใช้ถ้างั้นพม่าเหรอ <laughs> แพ้เลือกตั้งยึดอำนาจเลยครับ นะโซมองเห็นนะครับมองเอมองอะไรอะนะองซานซูจีชนะเลือกตั้งครับมันยึดเลย <laughs> มึงเอาอย่างนั้นใช่ไหมไอ้พวกควาย นะกูไม่ไว้มึงหรอกพวกนี้โง่ โง่แล้วมาอวดฉลาดครับหนังม้วนเก่าม้วนเดิมครับระบอบทักษิณระบอบทักษิณมึงไปเรียนมาจากไหนวะไอ้เจิมศักดิ์กูถามมึงหน่อย นะ มึงไปเรียนมาจากไหนจบด็อกเตอร์เนี่ยมึงซื้อมาเหรอ เอาข้าวพัน ข้าวหอมมะลิไปแลกเอาเหรอ <laughs> ไปแลกเอาเหรอ นี่แหละครับดรห้องแถว นะไอ้ห้องแถว มึงมาพูดได้ยังไงระบอบมึงไม่อายเหรอครับมึงไม่อายครอบครัวมึงเหรอ ระบอบทักษิณคืนชีพระบอบทักษิณคืนชีพครับ นะมึงไม่รู้หรือว่าระบอบทักษิณก็คือประชาชนเขาเลือกมา มึงไม่ยอมรับ นะเสียงส่วนใหญ่ครับ ของประเทศที่เขาเลือกมาครับผ่านการเลือกตั้ง แต่มึงยอมรับไอ้พวกที่ลากรถถังออกมาใช่ไหม <laughs> ระบอบอะไรครับ เห็นหรือยังครับที่ดินรัชดา นะถ้าผิดผิดด้วยกันทั้งประเทศเพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญรับรองครับสิทธิทุกคนเท่าเทียมกันครับ นะบุคคลจะอ้าง ไม่รู้กฎหมายเพื่อให้ตัวเองไม่ผิดพ้นผิดไม่ได้ ทำไมไปผิดเฉพาะทักษิณคนเดียวครับ อย่างนั้นผมซื้อที่ดินเมียผมไปเซ็น นะครับ มันก็ผิดกันทั้งนั้นแหละครับเมียผมซื้อที่ดินนะครับ นะผมไปเซ็นอย่างนี้มันก็ผิดหมดอีกครับ มันต้องผิดทั้งประเทศครับไม่ใช่ว่าผิดคนเดียว กฎหมายเลือกปฏิบัติอย่างนี้มันใช้ได้เลยด็อกเตอร์ห้องแถวไอ้เจิมศักดิ์ <laughs> โง่ครับกูเสียดายเว้ยคำว่าด็อกนี่มันคืออะไร นะด็อกโง่ครับเป่านกหวีดมึงน่ะ นะครับหลอนดิล้มการเลือกตั้งน่ะมึงน่ะไอ้เจิมศักดิ์ นะทำไมอ่ะพวกมึงไม่ติดคุกทุกคนกูถามนะ พวกมึงอยู่ในระบอบไหนวะ ล้มเลือกตั้งยึดสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาลยึดศูนย์ราชการครับพวกมึงไม่ติดคุกสักคนนี่มันพวกมึงอยู่ในระบอบอะไรถ้างั้นกูถามหน่อย <laughs> ไอ้เจิมศักดิ์ไอ้โง่ นะครับโอ้โหครับมึงจะมาหาแดกในยุคนี้ไม่ได้หรอกก็มาตีกินไม่ได้ กูยังอยู่เว้ย ศาลรัฐธรรมนูญยังสะเทือนเลยนะ ธีรยุทธ์สุวรรณเกษรหงายท้องพวกนักร้องเนี่ยครับ <laughs> ป่าลาบหมดครับท่านผู้ชม นะมึงต้องเจอสิครับนะ มึงเจอกูมึงจะหนาวครับไม่มีคำไม่มีย่อครับ ซัดมึงเต็มๆครับ นะ กูสู้แล้วครับงานนี้ คนพวกนี้นะครับ มึงรู้ตัวหรือยังว่าพวกมึงน่ะนะครับ เป็นหมารับใช้พวกเผด็จการมึงรู้ไหมไอ้เจิมศักดิ์มึงรู้สถานะของพวกมึงครับ เพราะว่าเผด็จการมันหลอนไงครับ <laughs> ไฟลามไหม้บ้านครับบ้านป่าลาบไปหมดครับ ที่โกงไว้เนี่ยครับอย่าลืมเขาสืบได้หมด หลอนนี่ครับถ้าอุ๊งอิ๊งยังอยู่ตายหมดพวกนี้ตายยกเข่ง พวกมึงก็เป็นสุนัขรับใช้หมาเฝ้าบ้านครับ พวกเผด็จการนะครับ นะทำไมกูจะไม่รู้ล่ะ นะแทรกแซงอะไรอีกขบวนการไปแทรกแซงแย่ได้ยังไงครับ นะพวกมึงแทรกแซงไม่ได้ไงตอนนี้นะพวกมึงถึงหลอนไงครับ นะ ล้มล้างการปกครองอย่างนี้ครับโอ้โหครับดูสิยื่นคำร้องมานะก่อกูดอย่างนี้ครับ นะขัดพระราชโองการอย่างนี้ครับ <laughs> พวกควายทั้งนั้นแหละครับที่มันคิดได้ว่าขัดพระราชโองการ มันขัดได้ยังไงครับ นะมันไม่ใช่แผนที่ นะมันไม่ใช่แผนที่นะไอ้ว่าปานเทพมึงอย่าโชว์โง่นะตัวนั้นคือแผนผังที่เขาขีดต่างคนต่างขีด กัมพูชาก็หึมเหมือนกันครับเกาะกงเป็นของเขาเกาะกงเป็นเขาเหมือนกัน นะแล้วทางเราก็เกาะกูดเป็นของเราเกาะกูดมันก็เป็นอ้างกันอยู่อย่างนี้จะให้ทำยังไงล่ะครับ นะมึงไปเชื่อคำขีดเนี่ยนะครับที่เขาขีดเส้นเนี่ย นะก็แสดงว่าพวกมึงยอมรับไปโดยปริยายครับรับซะเองครับ นะแต่รัฐบาลนี่เขาไม่ยอมรับไง นะเขาถึงตั้งคณะกรรมการไปเจรจาไงเขาไม่ยอมแต่พวกมึงยอมแล้วเสียแล้ว นะครับเป็นไงนะครับ <laughs> ธีรยุทธสุวรรณเกษรเป็นครับมึงหนีได้มึงหนีนะคลำอย่างนะขาดไปเลย
เหมือนกับไบเดนเหมือนกับ
นะให้มีอำนาจประชาชน3อำนาจอยู่ในนั้นอยู่ในบริหารตุลาการนิติบัญญัติท่านผู้ชมครับ อำนาจของเราครับไปกาเลือกตั้งวันนั้นนะครับ นะแบ่ง3อำนาจนะครับเหมือนถ้าประเทศอเมริกาเขาจะแบ่ง3อำนาจ จะดูบริหารนะครับหาร3นะครับอำนาจเรา1คือหาร3เราไปกาบัตร นะครับอำนาจเราจะอยู่ที่บริหารตุลาการนิติบัญญัติ3อำนาจคานอำนาจกันครับมันเพราะว่ามันคืออำนาจประชาชนครับจะมาทำลายกันได้ยังไง แต่พวกนะครับนะองค์กรอิสระผมถึงบอกว่าถีบออกไปให้หมดครับอย่าไว้ ไม่มีประโยชน์ครับให้ประชาชนตัดสินในวันเลือกตั้งครับแค่นั้นครับ นะให้ประชาชนพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ที่เขามีอำนาจก็ให้เขามีอำนาจเบ็ดเสร็จไปเลยครับ นะเพราะว่าการใช้อำนาจนะครับของรัฐบาลแต่รัฐบาลของพรรคการเมืองแต่พรรคการเมืองครับ มันมีผลต่อพี่น้องประชาชน ประชาชนเขาสะท้อนเขารู้ไงครับ นะ4 ปีเอามึงทำไปเลยครับมึงจะขายชาติมึงจะขายประเทศเรื่องของมึง แต่ครับให้อยู่ครบเทอมนะประชาชนจะไปตัดสินในวันเลือกตั้ง ไม่ใช่ว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะให้ปปชกกตอย่างนี้นะครับไม่ได้ครับมีประโยชน์พวกนี้นะครับ นะพวกนี้ ทำหน้าที่ภายใต้การครอบงำ ของกลุ่มอำนาจบางกลุ่มครับนะต้องเข้าใจกดรีโมทได้ไงครับสั่งได้นะ สั่งศาลรัฐธรรมนูญทำอะไรก็ได้ครับคนบางกลุ่มบางพวกนะครับนะ <laughs> จะเอาไว้ทำไมล่ะครับ อำนาจประชาชนทั้งหมดทั้งประเทศนะครับเสียงส่วนใหญ่นั่นแหละครับ คือที่จะมาชี้ชะตาตัดสินประเทศครับ ไม่ใช่ว่าทหารนายพลนะไม่มีไปถามคลัมเลยครับมีแต่ถามทีบอกให้หมดครับไม่เหลือนายพลที่แตกแถวนายพลที่กระหายอำนาจนะครับนะนี่คือนะครับพี่น้องจะต้อง ตื่นรู้จะต้องเข้าใจนะครับว่าการเมืองในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย เราต้องนะครับต้องประจานมันครับคนพวกนี้ครับ